สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะสิพามาเลาะเบิงบอสบอยโอ้โหพี่น้องตั้งแต่เพิ่นเปิดโตลูกสาวน้องเพชรน้องพลอยอย่างเป็นทางการมานี่เฮ้อคักพี่น้องไปเล่นงานกับฝ้าวกลับมาบ้านเด้แล้วก็ตื่นตั้งแต่เช้าพี่น้อง ตื่นตั้งแต่เช้าเลี้ยงลูกนี่แหละเขาเอิ้นว่าพ่อมือใหม่พ่อมือใหม่กำลังเฮ่อพี่น้อง ก็เป็นความน่ารักเป็นโมเมนต์ น่ารักที่หลายๆคนอยากเห็นนะครับที่บอสบอยได้มีโอกาสนะครับได้เลี้ยงลูก มื้อนี้ได้เนี่ยภาพมื้อนี้ได้เช้าๆตื่นตั้งแต่เช้าๆพุ่นได้พี่น้องมาเลี้ยงลูกไปเบิ่งนะครับว่า บอสบอยสนุกแล้วก็ม่วนส่ำใดได้เลี้ยงลูกสาวฝาแฝดพี่น้อง
ก่อน
อ่ะดึงกันขึ้นกันอย่าดึงกันอย่าดึงกัน
เอาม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 า มานี่มานี่
เออกาบกาบกาบ
อู้ อู้อู้อู้ อะไรครับ รักกันรักกันรักกัน รักกันหน่อยรักกัน รักกันเสอ
รักกันดูคนนั้นดูคนนั้นรักกัน
รักกันรักกัน
รักกันเอาแก้มมา
รักกัน
โอ้โอ้ เอาปากเอาปาก
นี่ก็จุบเดียวเนี่ย
เออจะเอาปาก
อ่ะรักกันรักกัน
รักกันรักกันรักกัน
รักกันรักกันรักกัน รักกันอีกรักกันอีกรักกันรักกัน เหม็น รักกันรักเอาโทรศัพท์ให้พอ ไม่เล่นนะคะ รักกันรักกันเร็ว นี่เบิ้งเบิ้ง พี่พลอยพี่พลอยเดี๋ยวพี่พอจุบน้องเพชร นะโอ้เท่งสิฟอด ขอบคุณครับ
เออ ไม่เอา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 
เอาไปเอามาหน่อย
เอาไปอาบน้ำดีกว่าอาบน้ำดีกว่า โอ้
เป็นไรเป็นไร เบิ้งเบิ้งเขาจะรักกันรักกัน
ไหนไหนรักกันก่อนรักกัน
พี่พลอยพี่พลอย
พี่พลอยพี่พลอยไปรักกันดีกว่า โอ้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 
เหมือนยกมืออย่างเดียวผู้นั้นสิไปพับอย่างเดียวเลย ผู้นี้ยังสิเป็นนางเอกหมอลำเนาะลูกเนาะ
เขากำลังเรียนรู้อยู่ว่าเล่นยังไง
กำลังเห็น
เออนี่น้องเพชรเต้นอยู่นะคะตอนนี้
มานี่ลูกมานี่มานี่เร็ว มานี่มานี่มานี่
ข้างหลัง เดี๋ยวแม่พาทำแม่พาทำอ่ะ
มานี่มานี่
เอายายพาทำเอายืนยืนยืนหนูยืน เออ อ๋อแมงจีนุ่นแมงจีนุ่นแมงจีนุ่น เคียบต้นนะเคียบต้นนะเคียบ น้อยเล็กตัวน้อยคำเอวคำเอว
หมู่ว่านหมุนแม่จ๋าบ่ได้จุ๊บแก้มไหม
หอมกันก่อนหอมกัน
แม่ไปร้องเพลงได้จุ๊บแก้มไหมคะ ได้จุ๊บแก้มบ่
จุ๊บแก้ม
รักกันแบบนี้
นอนแล้ว แม่ไป
รักกันรักกัน เอามามา
โอ๊
มามา
ย รักกันรักกันรักกันพ่อก่อนรักกันพ่อก่อนรักกัน เอากันนะเอาหนูเพชรรักกันก่อน เพชร เฮ้ย โอ้ เอาไป เอารักกันก่อนรักกันก่อนรักกัน โอ้ยบักกว้างเลยอุ้ย
เอา มามามา เอาให้หน่อยเอาให้หน่อย มาเอาให้พ่อหน่อย
หนูมาหนูมา
มาเอาให้พ่อหน่อยเร็ว
เอาขวดนมให้พ่อหน่อยน้องพ่อน้องเพชร น้องเพชร เอาขวดนมให้พ่อหน่อยเอาขวดนมให้พ่อหน่อยน้องพลอยเอาขวดนมให้พ่อหน่อย เอานี้ให้พ่อหน่อยเอานี้ให้พ่อหน่อย เอานี้ให้พ่อหน่อยอ่ำปะนะเอานี้มาออกป้อนกันอ่ำปะนะมันไม่ใช่แนวกิน้
กินไม่ได กินไม่ได้
เอานี้ให้พ่อหน่อย
รักกัน เอา
อุ้ย เอานี้ให้พ่อหน่อยอันนี้ให้พ่อหน่อย
มามามา
ให้พ่อหน่อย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 
เอามาเอามา ขอบคุณครับขอบคุณครับปรบมือปรบมือ
ขอบคุณค่ะ ตบมือก่อ น เอา
เอามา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 
เอามาให้พ่อเอามาให้พ่อ
เอาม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 าเร็ว
เอามาให้พ่อเร็ว
เอาได้บ่เอา
หยิบมา หยิบมา
เอามาช่วยกันช่วยกันค่ะ
เอาซื้อกันเอาคนละอันเอาให้พ่อหน่อยให้พ่อหน่อย
ช่วยกัน อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือปรบมือ ปรบมือ
เอามือก่อน
โอ้ยอย่าเอามาเหมือนลูกพอแล้ว
เอาวะเอามา เอามาให้พ่อ
เอา ช่วยกันช่วยกันมา
เอามาให้พ่อหน่อย
ช่วยกันสองคนเลย
ยกช่วยกันยกช่วยกันก่อน
ยก ยกมาเลยมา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  เอา
โอ้เก่งจังเลยหนักเลย
อุ้ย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  หนักลูกเลยหนัก
อุ้ยเก่งจังเล
บ้านอันเราบักหนัก
ย
ขอบคุณค่ะ หนูเก่งมากเลยปรบมือหน่อย
ปรบมือก่อน เออมา
มาเอาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อย่าแย่งกันลูกเอาคนละอันครับเอาคนละอัน
เอามาให้ยายหน่อยมาให้ยายหน่อยมาให้ยายหน่อย
เอาเลย เออนั่นโอ้
โอ ยรู้จักยายบ่
้ยรู้จักยายผม
เอ อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยางกัดมันไปใส่วะ อ่ะคนละอันนะคะ
กัดกัด อุ้ยหนักไหมอุ้ยหนักจังเลยอุ้ยหนักจังเลย
มามา
มา ผมแอนไปที่ไหน ผมยักษ์สุด
อย่าแย่งแต่ไม่แย่งกันค่ะเอาคนละอันนะคะ เอาอันนี้หนูเอาอันนี้นะคะ
เอา มาให้ยายหน่อย
ให้ยายหน่อยให้ยายหน่อย เอาให้ยาย
มาให้ยายโอ้ยยาย
เอาให้ยายเอาให้ยาย เอาให้ยาย
โอ้ยจมูกหนูเต็มเลยจมูกหนูเต็มเลยจมูกแห้ง
อ่ะรักกันรักกันรักกัน รักกัน
เอารักกันก่อนรักกันก่อนรักกันก่อน
จ้า
ขอบคุณค่ะ เอ้ยวันดีจ้า ขอบคุณค่ะนี่อารมณ์มาจังไปเห็นเพิ่น
สวัสดีจ้า เอาเปิด นอนเบิ่งเจ้าของ
ยังไงนะ
นอนเบิ่งเจ้าของ
ใครอ่ะ ใคร ผิวเลย นี่มันกำลังผิวอันซุ้มด่านกำลังเหมือนกัน
กำลังที่เกียงเรา
กำลังเกี่ยง
เอามาให้พ่อหน่อยลูกเอามาให้หน่อยเอามาให้หน่อย
ติ้งติ้ง อุ้ยลำระบำชาวเกาะให้หน่อยมา มามามาใครจะลำกับยายเร็วเร็ว
เป็นไงพี่น้องเห็นภาพแบบนี้แล้วอมยิ้มอมยิ้มเด้ อมยิ้มไปนำกับโมเมนต์อีกหนึ่งความน่ารักของบอสบอยกับโมเมนต์เลี้ยงลูกสาวลูกแฝดน้องเพชรน้องพลอยนะครับก็ฝากแฟนคลับติดตามเด้อนะครับติดตามความน่ารักของลูกสาวพ่อบอยกับแม่แอนน้องเพชรน้องพลอยช่วงนี้นะครับก็อยู่บ้านอยู่ขอนแก่นแม่แตนนะครับก็มาเลี้ยงแล้วก็มีพี่เลี้ยงอีกหนึ่งคนที่ เคยเป็นแม่ครัวเคยเป็นแม่บ้านนะครับอยู่กับวงบอสบอยก็เลยให้ออกจากวงนะครับเพื่อที่สิมาทำหน้าที่เลี้ยงแล้วก็ดูแลน้องเพชรน้องพลอยแล้วก็ดูแลบ้านนะครับอยู่ขอนแก่นก็ เดี๋ยวสิเห็นความน่ารักนะครับอีกเยอะแยะเลยนะครับสำหรับน้องเพชรน้องพลอย เห็นแบบนี้แล้วได้แต่คำว่ายินดีแล้วก็ดีใจนำบอสบอยซอแอนเป็นบุญบารมีต่อการเป็นบุญบารมีของบอสบอยซอแอนที่ได้ดูแลเป็นบุญบารมีของน้องเพชรน้องพลอยที่มีผู้อุปการะนะครับ แบบบอสบอยแล้วกับซอแอนนะครับ